ถืกนำเพิ่นสามตัวแล้วบ่
แม่นครับ
ถืกตัวใด
อันสองอันนี่ก็324ครับ
324เพิ่นบอกถืกมาจากงวดแล้ว
สองงวดแล้วครับ
สองงวดมันบ่เอาตัวละ
ครับ
20 คูณ20ก็ว่าไปครับ
ว่ามันก็น้อยโพด
ครับแล้วแต่นี่นะครับ
มัน บ่พอใส่นี่เด้ เอาตัวละ500ตัวละพันเลยเนาะ
ครับ
นั่นวะ
แน่นะครับ
ตัวใดมั่นใจที่สุด
005ครับ
ครับสวัสดีครับเสี่ยครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บเอาทุจ้าก่อนลูกจ้าก่อนจ้าก่อน
ทุกกากล้องกันแล้วนะครับผม
จ้า
เอาเสียเท่าแก่นะครับร้านนะครับขัดลบรอยนะครับเคลือบสีรถล้างอัดฉีด นะครับศูนย์บริการนะครับที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์ นะครับผมอ่ะ บอกอีกนิดนึงครับผมตรงนี้บริการยังไงครับเสี่ย
สวัสดีครับของผมเป็น ล้างอัดฉีดนะครับบริการขัดเคลือบสีมีขัดลบรอยนะครับแล้วก็ พ่นกันสนิมใต้ท้องรถนะครับที่สำคัญร้านเราที่ต่างจากร้านอื่นก็คือเราจะมีลิฟต์นะครับยกรถขึ้นนะครับแล้วก็จะล้างช่วงล่างได้สะอาดกว่าปกตินะครับ
ครับผมเอาเห็นว่า ลูกน้องนะครับบอกเลขถูกมาสองงวดสามงวดแล้วมันบ่ครับ
ครับ ครับ
เพิ่นเป็นตัวเลขความฝันหรือเป็นตัวเลขแบบไหนครับลูกน้องที่เพิ่นให้ถูกมาครับ
พอดีอยู่ร้านพนักงานเพิ่นก็เป็น มักซื้อเลขเนาะเพิ่นก็บ่ได้ซื้อหลายดอก5
ครับ
บาท10 บาทบัดที่นี่ก็มีน้องคนหนึ่งเพิ่นนั่น
อืม
ฝัน
ครับ
ปกติก็ บ่ค่อยได้ซื้อดอกผู้ฝันนะแต่ว่า
อืม
งวดก่อนนี่เพิ่นฝันว่า 06มีคนมาบอก06ซื้อตัวเดียวบ่กลับเลย
ครับ อืม
เพิ่นก็ถือ
ครับ
บัดนี้งวดต่อมานี่ งวดวันที่เท่าไหร่เนาะงวดที่แล้วนี่
งวดล่าสุดนี่เนาะ
ฝันได้24ซื้อตัวเดียวไม่กลับ10
ครับ
บาทแค่นั้นแหละพนักงานเขาซื้อ
อืม ครับ
ก็ถูก ฝันว่า มีคนมาบอก24กับ34
อืม
เพื่อนร่วมพอมาบอกเพื่อนร่วมงาน เขาก็ตีเป็น 324ก็ถูก3ตัวตรง
ครับ อืมถูก
ก็ถามว่ายังไม่มั่นใจเท่าไหร่หรอกเพราะว่ายังเป็นมือใหม่เนาะแกไม่ค่อยฝันแต่ว่าถ้าฝันแล้วชอบถูก
<laughs> ครับ ครับ
มางวดนี้แกฝั
ฝันแล้วใช่ไหมฝันได้แล้ว
นได้แล้ว ฝันได้แล้วมาบอกเมื่อเช้านี่ก็ว่าจะลองตามกันอยู่
อืม ครับ
ครับแต่ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่า
อืม
เผื่อมีโชคด้วยกันนะครับ
ครับ
ก็ลองดูนะครับ
ครับผมเดี๋ยวไปตามน้องกันเลยเนาะ
ครับ
ครับผม ใส่พูดเนี่ยบ่ถืกสามตัว แม่นบ่
ครับ
ถืกน้ำเพิ่นสามตัวแล้วบ่
แม่นครับ
ถืกตัวใด
อันสองอันนี่ก็324ครับ
324เพิ่นบอกถืกมาจากงวดแล้ว
สองงวดแล้วครับ
สองงวดมันบ่งวดแรกตัวใด
ครับ งวดแรกอัน06บ่ครับแม่นบ่ครับ06เด้
006
0660ไหมครับ
ครับแล้วงวดที่สอง
งวดที่สองอันนี้แหละครับอัน324นะครับจากสามตัวนะครับครับผม
324 ตรงๆเลย โอ้ งวดนี้เพิ่นได้แล้วมันบ่
ได้ตัวใดบุญเนี่ยครับ
แต่เพิ่นฝันได้แล้ว
ผม ครับฝันได้แล้วผมแต่ผมยังมาถามเลยครับ
บ่เอาอยู่เบิ่งกันก็บ่ถามกันเนาะบัดนี้เนาะ
ครับ เดี๋ยวได้ถามมื้อนี้เลยครับ
ครับครับผม
ครับ
อ่ะสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
น้องซื้ออย่างน้อยหน่อยครับ
ชื่อเกมครับ
น้องเกม
ครับเกมครับ
เกมหรือเกม
เกมครับ
เกมเนาะน้องเจม
ครับผม ครับ
ซึ่งเป็นคนที่ ฝันแม่น
ครับผม
และก็บอกเพื่อนร่วมงาน
คือครับ
ถูกมาจากงวดแล้วครับ
สองหวัดสามหวัดครับ
2-3 งวดแล้วเนาะ
ครับผม
ส่วนมากจะเป็นความฝันหรือว่าเป็น ความฝันนี่เป็นคนมาบอกหรือว่าฝันได้เองครับ
ฝันได้ครับอัน
ฝันได้เนาะ
ฝันได้ครับ
จังหวัด324นะครับมันเป็นตัวใดครับเป็นฝันจังใด ถึงได้ บอกทีมงานถือ
ก็บ่รู้ครับเป็นผม เห็นเลขแดงๆครับ2324ครับเห็น24ครับว่า
อืม
มีคนมาเขียนให้นะครับว่าแดงอีกครึ่งนะครับผมขอก่อนนอนนะผมบอกว่า
ครับ
ขอเลขของหวยเด้อที่ทางอะไรที่บ่มีญาติมีหยังอะไร
อืม อืม
ผมเลยขอไปนะ
ครับ
อันนี้ก็ได้24
ครับ
ครับผม
มาเฮ็ดงานอยู่ หม่องล้างรถนี่ นานแล้วบ่
นั่นแหละครับ
นานแล้วเนาะ
ครับผม
นะครับก็เป็นคนที่ฝันแม่น
ครับฝันนะครับ
นะครับ งวดนี้ฝันแล้วไปเนาะงวดนี้เนาะงวดวันที่1 สิงหาคมฝันแล้วไป
ฝันนะครับ
ครับพอเว้าความฝันให้ได้บ่
ฝันว่าใจหายแห้งครับว่าศูนย์ศูนย์แห้งครับวันนี้ผมเลยขอปืนลุงลุงอยู่บ้านนะครับ
อืม ครับ
ลุงสิเคนนะ
อืม
วันนี้ผมเลยขอว่าขอปืนในลุงผมจะเอาไปยิง
อืม
ออกรบคล้ายๆออกรบนะครับ
ออกรบอ๋อไปรบ
ครับ มันว่าเคารพกัน
ครับ
ผมก็ขอปืนนะ
อืม
แล้วผมนี่ปืน
ครับ
วันนี้ก็ได้
ฝันว่า ศูนย์แฮง
ครับศูนย์แห้งครับ
ศูนย์หรือว่าโมโห
โมโหศูนย์แห้งครับ
โอ้โมโหแฮง
ครับ
ครับในความฝันน่ะนะ
ครับแม่นครับ
บ่มีปืนแต่ไปขอปืนคน
ครับขอปืนคนครับ
อ๋อไปขอปืนลุงแม่นบ่
แม่นครับ
ครับเพื่อที่จะ
เอาไปยิงออกรบครับ
ไปออกรบ
แม่นครับ
ไปออกรบครับเอาไปรบใส่ชายแดนไขเขมรนี่บ่หรือไปจังได
บ่อยู่บ้านนะครับ
หัวอยู่บ้านคือได้ออกรบ
เพราะว่า เพราะว่ายิงกันนะครับ ว่ายิงกันนะครับ
อืม ครับ
ครับผม
เนี่ยตั้งสั้นถ้าแม่นตีเป็นตัวเลขตีเป็นจังไดนะเอา
ผมได้200ครับ
หืม
200
คือจังตี200
ฝัน
ฮะ
ว่าผมนอนนี่บ้านนี่ครับไปทำบุญวัดพระเจ้า วัดหงส์มาครับ
ครับ
ฝันได้200
อืม
แล้วก็ฝันว่านอนนี่ครับเมื่อกลางเว้นนะ
อืม
ฝันว่าได้บงหนองออกจากมือสองข้างนะครับผมก็เลยตีเป็น55
ครับ อืม
ครับผม เรามันก็ศูนย์แห้งเนาะครับบัดนี้ ศูนย์แห้งกับ00นะครับ ผมมันฝันได้ครับ
ถ้าแม่นน้องเจมส์ตีเป็นตัวใดนะ
นะครับ
เดี๋ยวนี้หนึ่ง เอาไอ้ลงก่อนเอากระดาษลงก่อน ตีเป็นตัวใดนะ
200แล้วก็55ครับ
200แล้วก็ 555แล้วก็00
แล้วก็00ครับ ครับ
อ๋อตี200แล้วก็55 แล้วก็ 00น้องอันนี้คือเป็นความฝันของน้องเจมส์
ครับ ครับ ครับความฝันครับ
นะครับ ที่ความฝันออกมาแล้ว
ครับ
ปืนนี่เขาว่าตีเป็น8บ่
แล้วเราผมฝันได้
ฮะ
200ครับ
แต่ว่าน้องตีแปลกเนาะ
แล้วแต่ผู้ใดตีเอาครับ
แล้วแต่คนที่ตีเอามันบ่
ครับผมตีเอา200ครับ
อ๋อปืนนี่ได้จับปืนบ่
หมอได้จับครับขอเพิ่นเราผมตื่นก่อนนะครับ
โอ้เอาแสดงว่าปืนนี่ตัดทิ้ง
กำลัง จะเอาให้วันนี้สะดุ้งตื่นขึ้นก่อน
แสดงว่าปืนนี่ตัดทิ้งไปเลยเพราะว่าวันนั้นได้จับปืนเนาะ
ครับแม่นครับ
ครับแต่ว่าน้องตีเป็น 200กับ
200ครับ 55
55แล้วก็ 00โอเคเดี๋ยวเขียนให้ขึ้นนิดนึงเนาะเดี๋ยวเขียนตัวเลขขึ้น
00ครับ
อ้าว ยกขึ้นนิดนึง โอเคอ้าว เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ตัวเลขก็ตีเพิ่นตีได้แปลกๆครับขึ้นนิดนึงเอาขึ้นนิดนึงโอเค นะครับผมสำหรับ ความฝันนะครับของน้องเกม เพิ่นตีออกมาได้ก็คือ200 55แล้วก็00เด้อพี่น้อง นะครับนี่คือน้องเกมเพิ่นตีออกมาเองเนาะ งวดก่อนก็ 324งวดหน้านั้นก็06
ครับ324ครับ 0660ครับ ครับ
0660แบบไม่ต้องกลับเลย
ครับบ่ต้องกลับครับ
งวดนี้ก็มั่นใจตัวใดครับที่สุด
ก็0055ครับ
ฮะ
0055
0055โอ้เลขเบิ้ลนะครับพี่น้อง เป็นงวดแรกครั้งแรกเด้อครับที่หู
ครับ
นะครับติดตามน้องเกมนะครับพี่น้องลองเอาไปควบชนะเบิ้ง นะครับ200 แล้วก็
ซื้อหลายครับซื้อพอดี
ฮะ
ซื้อพอดีครับซื้อหลาย
จะซื้ออะไรซื้อพอดีทำไหนละพอดี
พอดีครับ
เอาฮะ
ก็พอดีพองามครับ
เอา ซ้ำไหนพอดีพองาม เอาตัวละ
20 20คูณ20ก็ว่าไปครับ
มันก็หน่อยโพด
ครับแล้ว
มัน
แต่นี่นะครับ
พอใส่นี่เด้เอาฮะ
0055
0055เอานะครับพี่น้องบนล่างเด้อนะครับพี่น้องสำหรับ
บนล่าง ครับสวัสดีครับ
แนวทางความฝันน้องเกมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม